สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ท่านอยู่กับช่อง FL01 นะครับ ตอนนี้เราจะมารีวิว CD อะไรวะ
23
CD 23 ครับ โอเค นี่ไงเนี่ย VGT #CD03 เอ้ย 23 นั่นแหละ
เออนั่นแหละ
อันนี้หน้ากล่องนะ หน้ากล่องเป็นอย่างนี้
นี่แหละ
ตรงนี้ก็เป็นรูปไอตัวอะไรสักอย่างที่มันกากมาก ตัวนี้ก็เป็นตัวกากมาก
แกะเลย อย่าพูดเยอะเลย
อันนี้ก็กากไอ้แต่ตัวนี้ดีสุด เพราะมันเป็นผู้หญิงนะ มาเลย
ขยับกดเปิดดิ
แกะกันเลย
เขย่าก่อนเปิด
เออ ใช่เขย่าก่อนเปิดนะครับท่านผู้ชม
เพื่อ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาเพื่ออะไรอะไรไหนบอกมันขนาดไซส์นี่ไม่ใช่เหรอ
เราแกะแล้วนะครับ มา
ไม่อันนี้เขาแถม
แกะเลย
ไม่ตายดิ แย่จริง
แบบถุง
โอเค เรามารีวิวต่อดีกว่า
อ่ะเอาเด็กมาเออ
<laughs> อันนี้ก็คืออัศวินฟ้าครามอันไม้นะ
เฮ้ย
ก็
art ใหม่สวยว่ะ
art มัน art เก่าแล้ว
เก่าแล้วโอ้
เฮ้ย
โอเคเขามาไม้ครบอยู่
บอกให้แกะดีๆเหลี่ยมจริงๆ
ก็ใบแรกก็เป็นอัศวินฟ้าครามอันใหม่ ให้มา
ถ้าจำไม่ผิดสองใบนี่
ใบเดียวนะสองใบเนี่ยสองใบสองใบ
ฟอยหนึ่งไม่ฟอยหนึ่ง
ให้มาสองใบ แล้วก็นี่ก็เป็น อัศวินศักดิ์สิทธิ์ล่องนภาอันใหม่ ตัวนี้ใช้อนาคตก็ใช้นะ
สองใบ
สองใบ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ เซลฟีด มันเป็นตัวใน RV นั่นแหละ มีสองใบ
เซลเฟสไม่ใช่
ส่วนตัวนี้ก็เป็น
ทุเรศว่ะ
ตัวเบฟบาร์ตีแล้วบวก5ตัวเบฟตีบาร์บวก5นะ4ใบเลย
ชื่อเซลเฟส โอ้
แล้วก็มีไอ้มังกรตัวนี้ เห็นเกสองคอมาบวก2,000เจมเบก1ด้วย มีมาละ
ทำไมรีวิวเร็วจัง
แล้วก็ วานิลายืนหมื่น4ใบ
นี่ล่ะ
ตัวนี้ก็โปรโมที่เคยแจก2ใบ
ไหนวะนี่ล่ะ
มีสองใบเองอ่ะตอนเนี้ย
แล้วก็อันนี้ตัว เทคผิด
ก็มันแถมสองใบมั้ง
ตัวนี้ตัวเทคผิดต้อง counter blast 2ถ้าตี จะขอได้ ตัวนี้เขาเขียนเทคผิด เห็นไหมเขาเขียนเทคผิด
ไหนไหนไหน
แล้วก็
เราใช้เทคตามนั้นเลย
เซบบวกหมื่น แล้วตัวนี้ก็ต้องใช้ตัวนี้ boost แล้วก็ retire ตัวมัน แล้วก็หาเบฟมา call ได้ ตัวนี้ดีมาก4ใบเลย
ทำไมอ่ะทำไมเขาเขียนผิดอ่ะ
นี่ตัวนี้ที่เจ้าของเด็กเขาต้องการ
ตัวนี้ที่เจ้าของ deck เขาต้องการ เพราะมันหงายแล้วก็หงาย2แล้วก็จั่วได้
ได้มาสี่ใบ
ใส่4นั่นแหละ
น่าอธิบาย skill ให้ละเอียดหรอก
ตัวนี้อยู่ในกองการ์ดบวกเกรด1แล้วก็ call มาบวก2,000 PG ก็4ใบเลยว่ะ4ใบเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยเอาเรื่องจริง
ต้องมี 2ไม่ใช่เหรอ เอ้าทำไมมี 4วะ
ผิดมั้ง ผิดมั้งไอ้นั่นมันผิดมั้ง
เขาปริ้นมาให้พิมพ์มึงผิดเหรอ
แบบนี้ตลอดอ่ะ
มันแล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่กล่องอ่ะ
เออแล้วแต่กล่อง
ลองแบบนี้ตลอดอ่ะ
แล้วแต่กล่อง
แล้วแต่กล่อง โอเค
เราโชคดีไง
มัน
อาจจะโชคดีก็ได้ เพราะว่าเห็นกล่องเกียร์มันมีอยู่แค่2นี่ทำไมมี 4วะ
แล้วแต่ แล้วก็เล็กโทสโปรโม
อันนี้มี2 อยู่แล้ว
เหลี่ยมจริง
แล้วก็มีไอ้ critical trigger อันนี้เท่อยู่เท่อยู่ ใส่
เออ
ตัวนี้ก็ draw trigger ไม่มี text stand trigger ไม่มี
สอง
text heal trigger ตัวนี้ต้องวางเบาหน่อย
เฮ้ยฮิว
นี่ตัวนี้มีไม่มีเทค
น่ารัก
ส่วนไอ้นกนี่ก็นกโง่ยัดโซก็บวก3แค่นั้นแหละ ครับ
ก็ซื้อกล่องเดียวก็เล่นได้นะอยากให้เก่งสองกล่องไปเลย
ใช่ เราจะมาดูวิธีการเล่นกันนะครับ
เออแต่ว่าไม่ต้องสองกล่องอะกล่องเดียวพอ
เดี๋ยวจะมาดู
เออ
พิธีใบหนึ่ง
การเล่นแบบดีๆเลยเล่นสดๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
ใช้ดิ้งนี่เลยเหรอ
เล่นกับจินตนาการเลยมา
จินตนาการเล่น
นี่การอะไรเจออะไรเนี่ยโอ
จินตนาการเป็นไง
้
จินตนาการคือทุกสิ่งของแวนการ์ด
ใช่ใช่ใช่
เออ
นี่ไงเกรดสี่อยู่ใน deck ด้วยมาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยเนี่ย
มาดีมาเออ
เล่นตรงนี้เลยเล่นตรงนี้เลย
เอาเอา
มา
ก่อนจะเริ่มละ
ไม่เอากล้องไว้ตรงนี้แหละดีแล้วไว้ที่เดิมเล่นกับจินตนาการ
เดี๋ยว เอาเรื่องจริง
ท่านผู้ชมคิดตามผมนะครับ
คิดตามว่ะ
เดี๋ยวปรับกล้องก่อนนี่นี่นี่แบบนี้นี่นี่เห็นจีไหมเห็นจีไหม นี่เราจะมาสับ deck เล่นกันนะครับจินตนาการไว้นะเราเล่นกับกีเซ่อยู่โอเคเราจั่วเห็นไหม
เล่นกีเซ่เลยวะ
โอ้ ของโคตรดี
โอ้โห
โอ้โห
เปลี่ยน3เลย
เกลือจริง
เราเล่นกับกี
ง่ายเลยอ่ะ
เฮ้ยพายเด็กอยู่ปะเนี่ย
เซ่อยู่ ไม่ได้พายนะนี่เล่นสดๆเลยนี่
สดเลยเอาให้ดูเลย
นี่
สดเกิน
โอเคเรามาเริ่มเลยเราจะให้กีเซ่เริ่มก่อนแล้วกีเซ่ก็ตีไม่ได้โอเคเราได้จั่ว
โคตรสดอ่ะ
นี่ไง ride ไม่ได้อย่างแรกเราต้องมาเล่นแบบนี้เลย
ไหลไปเนี่ย
ride คอตีแม่งตีแม่งนี่ นี่คีนี่กีเซ่โดนเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก
ขี้ ขี้หมดเด็ก
ก็กีเซ่
ขี้หมดเด็ก
ตีเรามา2 dam โอเคเราก็ได้จั่วโอเคโอเคโอเคได้ดอกอีเกอร์จั่ว โอเคคีเอ้ย stand นี่หว่า
ๆขี้หมดเลย
ขี้หมดแล้วอ่ะขี้หมดแล้ว
เคตาเราโอ้โห
โอ้
ไปไม่ได้แล้วก็คอแม่งเลยนี่ คืบแม่ง
โคตรเกลือ
คืบแม่งเลย นี่ stand ลุกขึ้นมาตีอีกก็ตีอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวตีเข้าเห
ตีเข้าด้วย
โอเค
รอวะ
ตีเข้าอีกอ่ะ
นะ
เดม
ก็มันยืน 7,000 ไงตอนนี้ยังเป็น 7,000
อ๋อจินตนาการ
แล้วเขาก็ได้เป็นเกรด2แล้วเขาก็ตีเราโอเคเราก็โดนไปแล้วก็ตีไปแล้วเราได้ฮิวโอเคลดแล้วเขาก็ตีมาอีก wave หนึ่ง
รู้ได้ไงว่าจะโดน
จำได้
ฮิวแล้วก็ลดอีก
ไม่ได้พาอะ
wave หนึ่งครับ
โคตรเวอร์เลย
ไม่ได้พา
โอเค มาแล้วเราก็ตาเราจั่ว
ที่เกลือเต็มบอลเลย
นี่
หิวหมดดิ
เจียเจียที่เถอะ
ทำไงดีอะเจียซิดเหรอไม่คุ้มต้องเสีย2ใบไม่คุ้มไม่คุ้มตีแม่งต่อเลยตีข้างไปแล้วก็ตีข้างแล้วก็เช็คน่ะไม่มีละโอเคก็ไม่ตีเข้า แล้วเขาก็ ride เป็นเกรด3เป็นแด็กฟอร์หรืออาร์ตก็ได้อ่ะก็เขาก็ตีมาแล้วก็กาดแล้วเขาก็ตีเรามาเราก็เกือบตาย อ่ะ เกือบตายแล้วเห็นไหม
โดนทีละสองแดมเลยวะ
แล้วก็กาด นี่คือวิธีการเล่นรอยัล CD 23นะเป็นการเล่นที่ดีมาก
จินตนาการ
ใช่อ่ะ
ก็ต้องแนะนำการเล่นแบบดีๆดิ
เล่นดีๆก็ได้อ่ะ search ride เลย
อันนี้ต้องเล่นสดเกิน
เสิร์ชอะไรเลยวะเอาเรื่อง
เลือดไหลเลย
เก
เอาเรื่องจริง
ิ น
Search ride เลย ทิ้งขอทิ้งมือใบหนึ่ง
ไม่เสิร์ชไลท์เลยวะ
ทิ้ง heal เพื่อทำการ search ride
อันมี skill แบบนี้ด้วยเหรอ
แล้วก็ขอ ride ไปเลยอ่ะก็ข้ามไป
อ๋อ
เอาแมวเอาทิ้ง3 search ride
โคตรแย่เลยว่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
มันมีด้วยเหรอเดี๋ยวเขาก็งงกันหมดหรอก
นี่อันไม้นี่นี่
ไม่มีครับไม่มี
อันนี้แค่ตัวอย่างไงตัวอย่างเลยให้ดู
โอเค ตัวอย่างไงตัวอย่าง
ตัวอย่างยัง
อ๋อ
แล้วก็ทิ้ง 3 stride ทิ้ง3
ต้อง
stride อ่ะ
skill กะรีวิว skill การ์ดด้วย
ใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยโอเคแล้วเราก็ใช้เป็น skill ของไอ้เงาเนี่ย
อเล็กโทส
พอเราโจมตีไปใช่ไหม counter blast แล้วก็เข้า soul จั่วแล้วก็ติด wave ตลอด turn แล้วก็ให้ van ตีแล้วก็ soul blast 1 เอามือไปบายให้หมดเลย นี่แล้วก็ตี
เพื่ออะไรมันติดเว็บไปแล้วเนี่ย
ติดเบสอยู่แล้วก็เช็คเจือเจือเจือเค็มเกิน
<laughs> trigger หมดแล้วมั้งนะ
ก็ตีเขาแล้วก็เราก็ตีเขาปุ้มแล้วเราก็จบ turn แล้วเราก็แพ้เพราะว่าเรามีแต่การ์ดมืออย่างเงี้ย
แล้วไม่เอาการมือนี้ขึ้นมือวะ
ก็นี่ก็คือวิธีการทำให้แพ้นะไม่ใช่วิธีการเล่นเนี่ยแหละ
มันเล่นยังไง skill ไม่เห็นบอกอะไรเลย
อย่าแล้วก็
ปิดตาปิดคลิปเลยตา
ยัง ไม่ปิดอย่าเพิ่งปิดเราต้องขายของก่อน
ขายของวะ
แป๊บนึงดิเก็บการ์ดก่อน
ในร้านเรานี่มีขนมปังด้วยนะครับ
ไม่ใช่แล้ว นี่
เนี่ยขายของจริง
เราจะมาขายของนะอันนี้ก็ CD23 ขายแล้วนะที่เซเว่น59 บาทราคาถูก
แล้วก็เด็กนี้ด้วยนะครับ
ไม่ใช่เด็กนี้ เอ้ย นะครับก็กล่องไปไหนแล้ววะ
กล้องปาทิ้ง
แล้วก็เด็กแกนบูด้วยครับอะไรไม่ครบครับ
กล่องอันนี้ก็เนี่ยกล่องแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยเล่นกล่องเดียวก็เล่นโหดแล้วแต่เมื่อกี้ไม่ตั้งใจเล่นไงเมื่อกี้ไม่ได้พายเด็ก
ไปแล้ว
แล้วก็ขายโทรศัพท์ด้วยครับ
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีวิธีการเล่นมันการสแกนได้เลยแล้วก็รายชื่อการในกล่องก็มี โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.